กูว่า
เข้ม
กูว่าพวกนี้มันไม่ใช่
Templars.
<laughs> ไม่ใช่ประชาชนธรรมดาแล้วว่ะ
Fortunately, someone decided to follow the food chain.
ไม่ไม่รู้ไงว่าประชาชนรู้คือพวกเขาเก่งแค่ไหน
Theron de Maricourt, taking matters into her own hands.
แอสซาซิ นเก่าเปล่า
เป็นมันเป็นตัวละครในชีวิตในที่มีอยู่
Let's tell the royals that our families must eat too.
จริง ในยุคนั้น นั่นจะเป็นพวกผู้ปลดปล่อยนะ
The demonstration started out peaceful, but became violent as people got
น่าจะแกนนำ เปล่า
มันแต่มันก็เก่งเกินไปไหมเราอย่าบอกนะว่าต้องสู้กับสองตัวนี้
desperate. Paris turned on itself. Citizens rioted, accusing merchants of hoarding food.
All I had to do was guide.
ครับ
The riots kept the people angry and the city unstable.
ใคร ใครอ่ะ
Exactly what the Templars wanted.
ใครเหรอ
Find Maricourt and secure the food supply.
ไปเริ่มภารกิจ
อ่า
Maricourt sent the assassins a message, but she went after the Templars alone. You need to catch up to her.
ไอยกมันต้องไปสองจุดว่ะ
แน่
แยกแยกกันไหม
ไหนวะ แน่สองจุด
อันน่ะกูไปเขียวนี่มึงไปเขียวนู้นนะ
กูไปที่เออเราไปอีกแถวนึง
ไปเลย
อยู่ไหนวะ โอเคเจอละ
เฮียมีคนเห็น
เชี่ย มีคนเห็นกูด้วย
ฆ่ามันดิ
นี่มึงไม่ให้กูซื้อของจากคนขายของเนาะ มึงมาภารกิจเดียวกูทำไมเนี่ย
นั่นน่ะอายกเขาไปช่างมาเถอะไหน
Looks like Maricourt was here.
ก็มาแล้วก็
She must be close.
เออนึกว่าจะทำไม่ได้ อายกมีคนเดินมาหามึง สี่คน หกคน
ไปแล้วกู
มึงลองหันไปดูด้านหลังมึงไง
พี่จะโดนยิงว่ะ มันโดนใครยิงวะ ขึ้นไปฆ่าไอ้เชี่ยนี่ก่อน เก็บดาบเหมือนซามูไรเลย
กูให้เอาดาบปักไว้ข้างหลัง
Go find her and kick her out. Nobody gets in here. Stay there, you!
ไม่ไหน
มันให้เราทำอะไรมันให้มึงทำลายถุงแป้งไหม
ใช่
ก็เอาปืนยิงแม่งเลยดิ
อุ้ย เก็บมันโคตรเยอะเลยเว็บ
เอาให้กูทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรพวกนี้ยิงไม่แรง
นี่
เหมือนอุ้ยอุ้ยไม่น่าบ่นเลย
ชีวิตอะไรเหี้ยอะไร
ช่างแม่งแล้วยก
กูแอบเข้าในบ้านกัน
มีคนวิ่งตามไปหนึ่ง
นะ เป็นไง
กูอยู่
เดี๋ยวกูลงไปช่วย
ไม่ต้องแล้ว หมดแล้ว มา ไปดิไป investigate ดิ
รุด รุดยาแล้ว
That's it. I've got Maricourt's location.
ไปด้านหน้า
ไปเนี่ยไป เฮ้ยทำไมเกมนี้คอมไม่ค่อยร้อนทั้งที่ ซี พี ยู แม่งรัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้ามีหนึ่ง แม่งไง
มีด้านล่างด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจสนใจเฉพาะหน้ามัน มันเจอมึงได้ยังไง
มึงนั่นแหละแล้วฆ่ามัน
ทางเขาว่ากูมา
มันอยู่ไหนวะ
มาผิดชั้นนะดิ
เฮ้ยมันอยู่ชั้นบนเหรอ
ต้องเข้ามาในนี้ขึ้นบันไดมา
ไหนวะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนในนั้นอยู่
โดนอะไร
เธอกำลังเธอกำลังโดนรังแก
เฮ้ยมันเห็นกูว่ะเอฟ กำลังขึ้นไป
เอออย่างนั้นแหละอุ้ยกูจะตาย
พี่แม่งผู้หญิงคนนี้ก็โหดจัด
โหดจัด แม่งเอาดาบฟันเรียงตัวเลย ไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้หรือเปล่า
มันเป็น มันต้องตาม
ไอ้ที่อยู่ในคัตซีน
ใช่ใช่ เราต้องตาม
บอกให้เรา follow มัน มนุษย์ป้ามนุษย์ป้า ไอ้ช็อกโกแลตนี่มันทำเหี้ยอะไรได้
ด้านหลังบ้านด้านหลัง
ป้าป้าป้า ปกป้องปกป้องป้าไอ้เหี้ยปกป้องป้าป้าแกสู้ไม่ไหว
หมดแล้วมั้ง
ป้า ระวังหลังให้ป้าด้วย ถ้าเป็นภาคถ้าเป็นภาคแรกๆมันหยิบมันหยิบดาบคนอื่นมาเป็นดาบตัวเองได้ด้วย กูเลยเหี้ยกูก็เลยไม่ซื้อดาบ เอาดาบพวกมันนี่แหละราคาดีชิบหายเลย
ป้าวิ่งแม่งโคตรไวว่ะ ที่ป้าชอบหาเรื่องยังวะ
ป้าชอบหาตีให้พวกกูจังเลย ไอ้หยงมึงจะตายแล้วฮิวหน่อย ทำไมป้าแกเรียกตีนบ่อยอ่ะ
ป้าห้าวสัตว์
ทำไมมันอยู่ที่กูทำไมอยู่ที่กูนี่
ทำไมมัน ทำไมมันตีแรงยังวะ
ป้าอยู่หาตีนก่อนได้ไหมป้าสู้ไม่ไหว
มึงหาตีให้
ด้านหลังดิ อยู่ด้านหลังดิ
เฮ้ยใครปาระเบิดแฟลชวะ
ป้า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  ไอ้หยกมึงจะตายแล้ว
เอฟมึง
ฮิวก่อนฮิวก่อน
มึงเอาเชือกกูก่อนดิ มึงยูดิเอฟ
ป้ามีปืนด้วยนะ
เอฟ มึงมึงช่วยกูก่อน
กำลังไป
Keep them back from me. I can't keep this up. These cuts are deep.
ด้านบนมี sniper ไปเก็บมัน เฮ้ยมันยิงติดกำแพง
ป้าใช้
เสร็จกูละมึง
ป้าใช้ดาบเดียวกับกูเลยเหี้ย
เฮ้ยแม่ง sniper จะเอาดาบสวนกูอะ
I should have known you'd need me.
มันมันบอกว่ามันมันรู้ว่าพวกมึงกันไม่ต้องการมัน
ไม่ต้องการใคร
ไอ้ป้ามันพูดว่ามันรู้ว่าพวกเราไม่ต้องการมัน ใช่ป้าไม่ต้องการ ป้าคิดถูกแล้ว
ป้ารู้ได้ไงวะ
ไปหา หาตีนมาให้ไอ้เหี้ย ป้าไม่ทำเหี้ยหาตีนอย่างเดียว
ป้าบอกถูกแล้ว
ป้าป้า ป้าเอาอีกแล้วป้า ป้าจะตายแล้วมึง
ไปช่วยป้าก่อนไหม
มาแล้วป้าอุ้ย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 กูโดนยิง ตัดขั้วหัวใจ ไอ้หยกชุบหน่อย
มันจะทำอะไรกูไหมเนี่ย
น่าจะปาระเบิดควันก่อนชุบนะแอบก่อน โอ้ยเอาใจคอมพิวแล้ว
Well, that wasn't quite what I had in mind.
ตามป้าต่อไปเลือดป้าจะปลดแล้วมึงไอ้เหี้ยป้าป้าเอาแต่หาตีแล้วป้าไม่ก็ไม่รีเจนเลือดตัวเองหน่อยอะ
นักปฏิวัติวะเนี่ย
ด้านหน้าสองตัวมึงว่าป้าจะเอาไง เออป้ากำลังพบปะผู้คน ป้าบอกให้เราฆ่าไอ้สองตัวนั้นแบบ
Hoping not to be noticed.
มึงมาช่วยข้าหน่อยดิ
ช่วยอยู่ ป้าก็ช่วยมึง
ไอ้เชี่ยนี่ก็โหดเกิน คุณเหลือ potion อีกอันหนึ่ง
ก็หาจากไอ้พวกนี้ หาจากศพมัน
ก่อน กูขอรู้เรื่อง มึงตามบ้าไปทาง
ป้าพากูไปหาตีนเลยมึง มนุษย์ป้าอีมนุษย์ป้า มนุษย์ป้าของแท้เลย เออ
ป้ามึงไม่อยู่เลือดบ้างเหรอ
ไปหาหาตีนไม่พอไม่ยิวเลือดตัวเองด้วยนะเป็นภาระพวกกูอีก
กูได้ potion มาหนึ่งอันละ
ได้แต่สโมกบอม
ป้าไปไหนละ วิ่งไวเหลือเกิน
ป้า อุ้ยป้ายเราฆ่าหมดนี่เลยว่ะ
โอ้โห มึงหา
จะได้ป้า ป้าป้าไม่ไม่ป้าสั่งอย่างเดียวเลยอ่ะป้าสั่งป้าป้าสั่งง่ายชิบหายยกด้านหลังมึง
Looks like you could use some help.
มันมีปืนด้วยเหรอเอฟ
ไม่ stealth วะ
สเตียวยี่อะไรหลบกระสุนปืนได้เหรอ
หมายถึงให้มึงอะ stealth ดิบวกนี้เลยเหรอ
เพื่อเอฟ กูโดนยิงตายหาแล้ว
ไม่ต้องห่วง ลุกขึ้นลุยต่ออุ้ยกูโดน เดี๋ยวกูเก็บตัวบนมึงเก็บตัวล่างนะ
ได้ตายละหนึ่ง เดี๋ยวกูขึ้นไป มัน
ตัวบนตายหนึ่ง
ยังมี
ป้าจะตายแล้ว
ไปช่วยป้าก่อนเดี๋ยวกู
เฮ้ยเดี๋ยวป้าแม่งตีอยู่อะ ระยะนี้ยังยิงปืนถึงไหมวะ
ปืนพกไม่น่าจะถึงมั้ง
ถึงเรียบร้อย
มันใช้ปืนอะไร
พกไง
I need to make sure that food gets back to the people.
ถึง เหรอวะ
You'll find Flavigny and her thugs at the
เออถึง
มีอีกไหม
marketplace. Good luck.
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว บอกว่าไปเจอมันบอกว่าไว้พบกันใหม่ที่ตลาด โชคดี ไปไปฆ่าเทมพลาอีกสองคน เทมพลาคืออัศวินนะเว้ยส่วนเราคือแอสซาซิน
ก็ลองดู
หน้าที่หน้าที่ของเราก็คือการสู้กับเทมพลา
อัศวินกับนักฆ่าล่ะ
ป้า เอออัศวินของนักฆ่าเนื้อเรื่องไปนี้ แอสซาซินเกิดมาเพื่อ แอสซาซินเป็นฝั่งดีเทมพลาเป็นฝั่งเหี้ย อุดมการณ์ต่างกันอะไรเงี้ย
เว้ย ตกตึกตายห่าละ
อย่าใช้ potion เล่นๆสิน้อง คิดว่ามันมีเยอะเลยไงกระสุนก็พกได้ทีละหกนัด อย่างกับลูกโม่
เว้ยร่วงไอ้เหี้ยร่วง
กูไม่ร่วงกูกัดเกาะทัน
Looks like Flavigny isn't here yet. I'd start by shutting down some of her pals.
มันอยู่ไหนวะ
หาดิ
เจอละ
มีกี่ตัว ตัวเดียว
ตัวตัวนึง
อีกตัวนึงอะ
มันโหดจังวะเอ้ยกูไปก่อน
เอาปืนยิงมันดิ
กูโดนลมแทงตายห่าละ กลับไปเกิดใหม่ก่อน
มีหลายตัวเบอร์
ใช่โคตรเยอะเลย
กลัวกลัวปืนลั่นหัวมาแล้วกันได้เวลา
เออรู้นี่ว่าปืนยิง
เชี่ยมันไม่ตายนัดเดียว
เลือดกู
ไอ้หยกเรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งกูเอาปืนยิงมาแล้ว สองนัดไอ้หยกต้องใช้สองนัด
กูตายหายอีกแล้ว
อย่าไปแจก ตรงไหนวะ
อย่ามันเกิด
ไหนวะ
ตัวอยู่ไหน มันอยู่ใกล้ๆมึงอะแหละมันอยู่ใกล้มึงเมื่อกี้กูเห็น
กำลังหาอยู่แป๊บ
อยู่ไหนแล้ว
ใครกลัวกูวิ่งอยู่เนี่ย
กูหมายถึง ทหาร
กูโดนไล่ยิงอยู่เนี่ยอุ้ยกูโดนไล่ยิง
อีกตัวนึงมันอยู่ไหนวะ
หาไม่เจอ ตอนนี้อะนะ
อยู่ด้านหน้า มึงต้องวิ่งไปอีก
จริงปะเนี่ย
เออ
ไหนวะ
ไปอีกไกลเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กูจะเอาปืนลั่นหัวมัน
มันตามมึงไปเยอะมาก
เรียบร้อยยกเสร็จ เสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้ว ที่เหลือก็หนี
ต้องฆ่าอีกสองตัว แต่ไม่เป็นไรอีกสองตัวออกจากตรงนี้พอดีไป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 
มันยิงกูไอ้เหี้ยมันยิงกู
ยิงกูมายิงกูเหมือนกัน ไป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 
ด้านหน้าแล้วนะ
ไต่เชือกไต่เชือก ว่าสมัยนั้นถ้าไต่เชือกนี้จริงว่าตายหาเชือกขาด
เชือกแม่งก็ใหญ่เกิน
เชือกเชือกมีแค่เชือกผูกวัวผูกควายยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย
มันมีเอาไว้ทำอะไรวะ
ไม่รู้เอาไปขึงตามบ้านไปตากผ้าหรือเปล่า
น่าจะ
เพราะว่าจะบอกว่าเป็นสายไฟก็คงไม่ใช่
เอฟกระโดดลงไปฆ่ามันเลยนะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
ตายแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยเสร็จ ระวังอีกสองตัว
ไม่มี เอฟไอ้สัตว์วิ่ง
อย่าบอกนะว่าเยอะ
<laughs> กูไปแล้ว
ไม่ปลุก
กูไป
เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ สัตว์
All done. Time to get out of there.
มึงดูเลือดกูด้วย มึงดูเลือดกูด้วย
เบลดโอ้ยโอ้ย
<laughs> น่าสงสาร
ไม่ เอาไป ไม่หิวอ่ะ
ไม่มีไม่มี potion
ออกจากแอเรียนี้โว้ยอย่าอยู่ในนี้ดิ ออกจากเขตมัน
ไปไปไป ไปหาพ่อค้าดิ
เพราะตอนนี้มีตังค์เยอะมากอะไม่ได้ใช้เลย
เยอะจริงแต่มันมันจำกัดแค่ห้าไง
มาเร็ว มาออกมาเร็ว
กำลังไปแหละ
ที่จริงชุดพวกนี้กูได้มาฟรีนะกูไม่ได้ซื้อมันมีให้เปลี่ยนอยู่
รีบยัง
Nice work.
ช่างมันเถอะ
AmeriCorps will make sure this food gets to those who need it.
ใช้สีนี้ไปแหละ
จบยังวะ
จบละ
เออจบแล้วได้ชุดใหม่ด้วย